โน้ตที่จะต้องใช้นะครับ เรามี fret ที่ต้องใช้อยู่สาม fret ก็คือ fret ที่หนึ่ง fret ที่สอง fret ที่สาม สายที่ต้องใช้ก็มีหกสายก็คือสายหก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง สายสายเปิดของสายหกก็คือเสียงมี นะครับมีแล้วก็ฟา แล้วก็ซอน นะครับลาที โดเรมีฟา ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีสายที่หก ห้า สี่ที่จะใช้ที่จะใช้เล่นทั้งหมดสอง fret ส่วนสายที่สามเนี่ย จะเล่น fret ที่สอง fret เดียว ที่เหลือคือหนึ่งกับสอง ใช้สอง fret เช่นกันเราก็จะเริ่มที่มีฟา ซอน ลาที โดนะครับเร ลา เริ่มใหม่ทีช้า โอเคครับ มาครับ